สวัสดีครับโยชินะครับ พอดีมีคนสอบถามมานะครับว่า เอ่อเราดูระยะมดยังไงแล้วระยะที่เราเซตไว้มันตีถึงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดูนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เราเปิดมาที่หน้านี้เนาะแล้วเรามาดูก่อนว่ามดที่เราใช้อะครับ skill ของมดที่มันมีอยู่เนี่ยระยะมันเท่าไหร่ สมมุติผมยกตัวอย่างตัวโปร่งแสงเนาะ โปร่งแสงเนี่ย ถ้า skill โจมตีเนี่ยมันจะมีระยะขึ้นมาเนาะถ้า skill ไม่ใช่โจมตีมันจะไม่มีบอกแบบนี้ ถ้า skill โจมตีเช่น skill ที่สองเนี่ย มันจะมีเขียนว่าระยะที่มีผลคือสาม นะครับ อ่าไกลสุดคือสามเนาะ อ่า อ่า skill ที่ห้าระยะคือห้าเนาะ แล้วก็ skill ที่แปดระยะคือห้าเนาะเท่ากับมดตัวเนี้ย skill สองระยะแค่สามเนาะแต่ skill อื่นระยะห้าวิธีการนับอะครับว่า skill แต่ละตัวเนี่ยมันจะไปโดนมดฝั่งตรงข้ามอะถึงแถวไหนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับอ่ะเราจำแค่ว่า skill สองคือสามแล้ว skill ห้ากับ แปดคือห้าเนาะ วิธีการดูก็คือถ้าสมมุติว่าสดใสไอ้โปร่งแสงผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ ตัวก้อนนี้ เนี่ยตัวนี้เนาะ ตัวที่สามสมมติผมเซตตัวที่สามนะก็คือตัวที่สามอย่างนี้ อ่ะสมมติผมเซตตัวที่สามเนาะ การนับก็คือถ้า skill สองเนี่ย เราก็ต้องนับจากสาม สอง หนึ่งไปเลยอย่างเช่นผมอยู่ตัวที่สามตรงนี้ใช่ไหมเราก็นับไป ตัวที่สองคือสาม สอง หนึ่ง ถ้าเราเซตไว้ตัวหลังสุดเนี่ย skill ที่สองเนี่ยจะโดนแค่ตัวแรกของทัพศัตรูเท่านั้นนะครับ แต่ยกตัวอย่างถ้าเป็นห้าล่ะ skill ห้ากับ skill แปดระยะห้า เราก็ต้องนับไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก็คือโดนทุกตัวเอาเป็นว่าถ้ามดตัวไหนระยะ skill ห้าคือโดนทุกตัว ระยะ skill สี่ คือโดนตัวที่สองระยะ skill อ่าสามคือโดนตัวที่หนึ่งในกรณีที่เราเซตอยู่หลังสุด อย่างเช่นส่วนใหญ่คนนิยมเล่นอ่าตะนอยนะฮะ มาเป็นตัวสุดท้ายเนาะเพราะว่าถ้าเราดู skill ของมันอะ skill ส่วนใหญ่มันคือห้า ห้า skill ส่วนใหญ่คือมันห้าหมดเลยอะครับ มันก็เลยส่วนใหญ่เขาเลยนิยมไปอยู่หลังสุดเพราะว่าต่อให้มันเอามาชนมันไม่มี skill ไหนที่มันเป็นตัวแทงได้อะ มันก็ยืนอยู่หน้าไม่ไหวถ้ายิ่งโดนตีตายก่อนมันก็จบเนาะ ยิ่ง มันก็ไว้หลีกเลี่ยงเวลาที่ ไปเจอมดที่ skill มันแบบไม่ค่อยกว้างเนาะอย่างเช่น เนี่ย พวก อะไรอะ พวกต้นไผ่เนาะสมมติผมเอาต้นไผ่มาอยู่ตัวที่สามเนี่ยระยะ skill ที่สองมันแค่สองเอง ระยะ skill ที่ อ่า ห้ามันคือสามระยะที่ skill ที่สิบไอ้แปดมันคือสองเนาะ เนี่ย skill ที่สองกับแปดเนี่ยมันระยะแค่สองถ้าสมมติผมเอามาเซตตัวที่สามเลยเนี่ยถ้านับไปหนึ่ง สองเท่ากับว่า skill ที่สองกับแปดเนี่ยมันจะไม่โดนศัตรูเลยนะครับ คือก็เลยเขาเลยนี้เขาเลยไม่เอาด้วงอ่ะไม่ใช่เอาไผ่อะมาไว้ตัวที่สามนั่นเอง ก็อันนี้ก็เป็นการเตือนนะครับ เวลาเราดูเนี่ยเราดูระยะดูดีๆนะครับ ส่วนใหญ่ไอ้พวกระยะที่สองหรือสามเนี่ยส่วนใหญ่เน้นอยู่ที่ข้างหน้าหมดเลย เราไม่ค่อยมีแบบว่า เอามาไว้อยู่ที่แบบข้างหลังหรอก เพราะ skill มันไม่ถึงอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ ก็สอนไว้ประมาณนี้นะฮะ ก็หวังว่าจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ เพิ่มเติมมาได้ครับ แต่ทำคลิปเพิ่มเติมให้ครับ ขอบคุณครับ